ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อัปเดตทุกแง่มุมสถานการณ์เอลเลียต คล็อปป์พูดถึงโรนัลโด แห่ชมติอาโก ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬา รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ ผ่านไป 4 เกมหงส์แดงทำผลงานได้ถือว่าดีเยี่ยม ทั้งผลงานในสนามที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และผลงานนอกสนาม กับการก่อกลุ่มผู้นำจ่าฝูงร่วมกับทีมที่เสริมทีมได้น่าเกรงขามอย่างเชลซีและแมนยูเหนือแมนซิตี้แชมป์เก่า นี่อาจจะเป็นผลงานในฝันของแฟนบอลที่ไม่คาดคิดว่าเราจะทำผลงานได้ดีขนาดนี้ เกมล่าสุดที่ผ่านมามีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น แต่โดนเหตุการณ์อาการบาดเจ็บของเอลเลียตกลบข่าวไปหมด วันนี้เราจะมาเก็บตกประเด็นเหล่านั้นกัน และถือโอกาสอัปเดตข่าวคราวของเอลเลียตในทุกแง่มุมที่เกิดขึ้น ความงดงามของฟุตบอล เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้สร้างบาดแผลให้นักเตะหนุ่มอนาคตไกล อาจถึงขั้นต้องหมดอนาคตเลยก็ได้ แต่ในเรื่องร้ายนั้นเรากลับพบแง่มุมที่สวยงามของฟุตบอล และทำให้เราต่างเชื่อมั่นว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะกลับมาอย่างแน่นอน อันดับแรกเลยก็คือ ความรักและกำลังใจที่เราแฟนบอลหงส์แดงมอบให้กับนักเตะของพวกเขานั้น เป็นแรงหนุนให้เด็กหนุ่มคนนี้น่าจะฟื้นตัวเร็ว และอยากกลับมาลงสนามให้เร็วที่สุดเป็นแน่ เอลเลียตออกมาโพสต์ใน IG ของตัวเองว่า ตนเองรู้สึกเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและกำลังใจที่แฟนบอลส่งมาให้เขา เขายังฝากไปถึงแฟนบอลหงส์แดงว่าการสนับสนุนของแฟนหงส์แดงนั้นมีความหมายต่อเจ้าตัวจริงๆ เจ้าตัวแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้กลับมาลงเล่นอีกครั้ง ทางด้านคู่กรณีสเตาคู่กรณีของเอลเลียตก็แสดงสปิริตนักกีฬาออกมาขอโทษ พร้อมให้กำลังใจเอลเลียตว่า ในเกมวันนี้มันเกิดสิ่งที่ผมไม่เคยอยากให้เกิดขึ้นกับใครเลย @ฮาร์วีย์เอลเลียต 07 ฉันขอเป็นกำลังใจให้นายนะ ฉันรู้สึกใจสลาย และไม่เคยคิดที่จะตั้งใจให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย ฉันขออวยพรให้นายหายโดยเร็ว และหวังว่าจะได้เห็นนายกลับมาลงเล่นอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ส่วนเอลเลียตเองก็แสดงให้เห็นตั้งแต่วันแรกที่บาดเจ็บว่าเจ้าตัวมีกำลังใจดีเยี่ยม ทั้งภาพที่เขาดูถ่ายทอดสดต่อบนเตียงคนป่วย การมอบเสื้อให้เด็กและรวมถึงการออกมาแสดงสปิริตเช่นกัน โดยเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น เขาไม่โทษสเตาเลย และตัวสเตาเองก็ไม่สมควรได้รับใบแดงด้วยซ้ำเพราะทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเป็นอุบัติเหตุ ชื่นชมทีมแพทย์หงส์แดง แม้ตอนนี้เป็นที่แน่นอนแล้วว่าเอลเลียตอาจจะต้องพักยาวกว่า 6 เดือน ซึ่งสะท้อนว่าเป็นอาการบาดเจ็บที่หนัก แต่หากไม่ได้การเข้าไปช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีของทีมแพทย์สนามหงส์แดง อาการของเอลเลียตอาจจะร้ายแรงกว่านี้ก็เป็นได้ ไมค์เฮนเนสซีศัลยแพทย์กระดูกผู้เชี่ยวชาญเรื่องกีฬา แถมยังเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลได้ออกมาชื่นชมทีมงานที่เข้าไปดูอาการของเอลเลียตและพาออกจากสนามอย่างรวดเร็ว จนทำให้เจ้าตัวเชื่อมั่นว่าแข้งหนุ่มคนนี้จะกลับมาได้ในราว 6 เดือนว่า สิ่งที่ทีมแพทย์ทำคือทำให้เอลเลียตผ่อนคลาย และใช้ยาแก้ปวดชนิดสูดดมเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากข้อเท้าของเขา อาการแบบนี้ยิ่งปล่อยให้นานเท่าไหร่ ก็จะมีปัญหากับเนื้อเยื่อเท่านั้น แต่ผมก็ต้องชื่นชมว่าเขาได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ที่จริงไม่ใช่แค่ทีมแพทย์ของหงแดงนะครับที่ต้องได้รับคำชื่นชม อีกหนึ่งคนที่ต้องปรบมือให้ดังๆ ก็คือ ปฏิกิริยาของซาลาห์ที่ส่งสัญญาณให้ทีมแพทย์เข้ามาทันที โดยไม่ต้องรอปฏิกิริยาของซาลาห์มีส่วนอย่างมาก ในการทำให้สถานการณ์ของเอลเลียตดีขึ้น เสียงชื่นชมเตียโก เป็นนักเตะที่โดนวิจารณ์ฟอร์มการเล่นพอสมควร เพราะถูกซื้อมาด้วยความคาดหวังว่าจะโชว์ฟอร์มระดับโลกให้หงแดง แต่ฤดูกาลที่แล้วยังทำผลงานได้ไม่ดีพอ จนหลายฝ่ายมองว่านอกจากจะไม่ได้ช่วยอะไรหงแดงมากแล้ว บางเกมยังเป็นตัวถ่วงหรือทำให้เกมหงแดงช้า แต่หลังจากที่ฤดูกาลนี้เริ่มขึ้น ผลงานของเขาเองก็ดีขึ้นมาก จนได้รับคำชมอย่างมากหลังเกมที่หงแดงชนะลีดล่าสุด เกอรี่เนวิลตำนานแมนยูถึงกับเอ่ยปากชม ยกย่องให้เทียบเคียงกับพอล สโคลส์ตำนานของทีมแมนยูว่า เขาทำให้ผมนึกถึงเพื่อนเก่า เขาคือพอล สโคลส์แห่งแอนฟิลด์ เมื่อไรก็ตามที่เกมในสนามโหมใส่กันอย่างบ้าคลั่ง นักเตะร่างสันทัดรายนี้กลับหยุดทุกอย่างไว้ด้วยอุ้งเท้าของเขา เมื่อบอลอยู่กับเขาคุณจะรู้สึกได้เลยว่าความบ้าคลั่งสงบลงแล้ว เขากำลังควบคุมมาด้วยความเยือกเย็น นั่นคือเวลาที่ทุกคนถูกดึงกลับมาสู่เกมอีกครั้ง ขณะที่เจมี่เรดแนปอดีตกองกลางหงแดงที่ครั้งหนึ่งเคยตั้งคำถามกับการที่หงแดงดึงตัวเข้ามา และผลงานในสนามของเขาที่ผ่านมา ก็ออกมาชื่นชมฟอร์มของเตียโก้เช่นกันว่า เราถามกันว่ามันจะเป็นอย่างไรในตำแหน่งกองกลาง เตียโก้สามารถรับมือกับบรรยากาศดังกล่าวได้หรือไม่ เขาสามารถรับมือกับความเข้มข้นได้หรือไม่ แต่เขาช่างน่าเหลือเชื่อสุดๆในวันนี้ เขาบัญชาการแดนกลางตรงนั้นได้อย่างแท้จริง การบัญชาเกมแดนกลางไม่จำเป็นต้องดุดัน บุกทะลวงเสมอไป บางทีคล็อปก็ต้องการนักเตะที่มีความสามารถในการคุมจังหวะการเล่นของเกมได้ ไม่ว่าสถานการณ์จะหนักหน่วงขนาดไหนก็ตาม ความธรรมดาความเรียบง่ายเป็นสิ่งที่หายากมากในเกมฟุตบอล และติโก้แสดงให้เห็นว่าเขาสามารถทำได้อย่างมีคุณภาพ และหากไม่เจ็บไม่ป่วยปีนี้ เราจะได้เห็นเขาทำผลงานให้ทีมได้อย่างเต็มที่แน่นอน คล็อปพูดถึงการมาของโรนัลโด ตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาคงไม่มีเรื่องไหนร้อนแรงเท่ากับการกลับมาพรีเมียร์ลีกของคริสเตียโนโรนัลโดแล้ว เรื่องนี้ไม่ได้สร้างความประหลาดใจเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนบอลผีแดงเท่านั้น ยังสร้างความประหลาดใจให้กับคล็อปกุนซือของหงแดงด้วย เมื่อมีนักข่าวถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับการกลับมาของโรนัลโด คล็อปตอบว่า ถ้าคุณถามว่าผมมีความสุขไหมกับการมาของเขา ผมคงบอกว่าผมมีความสุขไม่ได้หรอกนะ เขาเป็นนักเตะระดับโลก ผมรู้สึกเซอร์ไพรส์ตอนที่ได้ยินกระแสข่าวว่าเขาต้องการย้ายออกจากยูเวนตุส เพราะผมไม่มีใครที่นั่นหรือคนที่เกี่ยวข้องบอกเรื่องนี้กับผมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เพราะแบบนั้นผมจึงเซอร์ไพรส์มากๆ เมื่อดีลนี้เกิดขึ้น มันถือเป็นเรื่องดีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะสามารถเดินเกมรุกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สตีฟแม็กมานามานตำนานดาวเตะของลิเวอร์พูลมองว่าอดีตต้นสังกัดของเขาไม่จำเป็นต้องเซ็นแข้งบิ๊กเนมเพิ่มและดีพอที่คว้าแชมป์ได้หากทุกคนฟิตพร้อม หงส์แดงคว้าตัวอิบราฮิมาโกนาเต้ปรากหลังจากอาร์เบไลป์ซิกมาเสริมทัพเพียงรายเดียวเท่านั้นในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาขณะที่คู่แข่งแย่งแชมป์ทุ่มเงินกันหลัก100ล้านปอนด์ ยอดทีมจากเมอร์ซีไซด์ต้องเสียจีนี่เวรดุมหลังสัญญาสิ้นสุดลงและแม้จะมีกระแสเรียกร้องให้หาตัวแทนของแข้งรายนี้แต่พวกเขาก็ไม่ได้คว้าใครมาเพิ่ม แม็กมานามานมองว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องเสริมทัพเพิ่มหลังทีมชุดปัจจุบันเคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมตอนไร้วิกฤตเรื่องอาการบาดเจ็บเมื่อ2ซีซั่นก่อน ผมแค่ไม่คิดว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อนักเตะบิ๊กเนมในช่วงซัมเมอร์นี้นั่นเป็นเพราะพวกเขามีทีมที่พร้อมคว้าแชมป์ลีกอยู่แล้วเขากล่าวกับทีมทอล์ก ผมมองว่าคุณพอจะหาเหตุผลที่พวกเขาต้องเจอความยากลำบากและจบอันดับ3เมื่อฤดูกาลก่อนได้พวกเขาเป็นจ่าฝูงช่วงคริสต์มาสและคุณสามารถเห็นได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมก็เข้าใจมันได้ พวกเขาเป็นจ่าฝูงช่วงคริสต์มาสและคุณสามารถเห็นได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นและผมก็เข้าใจมันได้ย้อนกลับไปเมื่อปีก่อนหน้านั้นและก่อนหน้านั้นอีกปีผมยังคิดว่าลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ชุดนั้นได้วางมาตรฐานเอาไว้และทีมอื่นก็ต้องพยายามตามพวกเขาให้ทัน ผมได้ยินมาว่าเราต้องหาคนมาแทนจีนี่เวนัลดุมแล้วอเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนนาบีเกตาและเคอร์ติสโจนล่ะ แล้วไหนจะฮาวิเอลเลียตเตียโกฟาบินโยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีก ผมพูดมา7ชื่อแล้วนะแล้วทำไมคุณต้องหาตัวแทนของจีนี่เวนัลดุมเมื่อมีกองกลางอีกถึง7คน เขาพูดก่อนที่เอลเลียตจะได้รับบาดเจ็บ และพวกเขาก็จะบอกว่าต้องซื้อกองหน้าเพิ่มแต่จะเอาไปเล่นตรงไหนเรามีกองหน้า4คนและเราต้องส่งลงเล่นแค่3แล้วคุณจะเซ็นใครเข้ามาเพื่อให้นั่งเป็นตัวสำรองเหรอผมไม่เห็นด้วยนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเยี่ยมที่มีนักเตะในระดับทีมชาติถึง30คนมันยอดเยี่ยมที่เป็นทีมอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงแต่คุณคงไม่อยากเห็นดราม่าเรื่องที่ต้องทำให้พวกเขายังคงแฮปปี้และต้องพยายามส่งลงสนามหรอกนะ ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลเมื่อ2ปีก่อนมันยอดเยี่ยมมากพวกเขาทำได้97และ99แต้มนั่นคือฟอร์มที่พวกเขาสามารถทำได้และเป็นเป้าหมายให้ทีมอื่นๆต้องทำตาม หากทุกคนฟิตพร้อมและไม่มีทีมไหนต้องเจอวิกฤตอาการบาดเจ็บแบบลิเวอร์พูลเมื่อซีซั่นก่อนผมมองว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้จะเป็นผู้กำหนดมาตรฐาน ฟานไดพูดถึงชัยชนะเหนือลีดการเรียกสมาธิหลังการบาดเจ็บของเอลเลียต แน่นอนที่สุดนับจากช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นผมคิดว่าคุณเห็นโมตะโกนไปข้างสนามทันทีว่ามันหนักจริงๆแล้วคุณมองดูปฏิกิริยาของฮาวีและโดยพื้นฐานแล้วคุณจะรู้ว่ามันหนักจริงๆเห็นได้ชัดจากช่วงเวลาในการปฐมพยาบาลทั้งหมดคุณทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ยืนนิ่งคุณหวังว่ามันจะดีขึ้นนิดหน่อยและคุณต้องเรียกสมาธิกลับมามันเป็นเรื่องยากแต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขาเช่นกัน เราต้องรับมือกับมันและเราพยายามจะรับมือกับมันในแนวทางที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผลการแข่งขันน่าพอใจแค่ไหน ชัดเจนว่ามันน่าพอใจมาก ทุกคนรู้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะเป็นเกมที่เข้มข้นมาก เกมหนักๆที่มีแฟนๆของพวกเขาคอยหนุนหลัง คอยผลักดันพวกเขาไปข้างหน้าตลอด 90-95 นาทีเต็ม ดังนั้นเราต้องใจกล้าพร้อมกับการต่อสู้ การรับมือกับบรรยากาศด้วยเช่นกัน เราเตรียมตัวได้ดี แม้ในช่วงเวลาสั้นๆ ที่เรามีการพักเบรกทีมชาติ แต่ชัยชนะ 3-0 ที่นี่กับการเก็บคลีนชีตเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่จะต่อยอดต่อไป ทำไมเขาจึงเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าลีดส์ ผมคิดว่าเป็นความกล้า การกล้าของบอล เรารู้ว่าเราต้องเจอสถานการณ์แบบตัวต่อตัว ซึ่งคุณต้องพร้อมจะรับมือกับคู่ต่อสู้ของคุณ เช่นเดียวกับที่คุณต้องพร้อมตั้งรับ พร้อมที่วิ่งกลับมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวะโต้กลับ การแย่งบอลจังหวะที่ 2 และเลือกจังหวะที่เหมาะสม นี่คือการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบในการเข้าสู่สัปดาห์สำคัญหรือไม่ มันเป็นการเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ ชัยชนะนอกบ้าน 3-0 การเก็บคลีนชีตเป็นเรื่องที่น่าพอใจมาก แน่นอนว่ายังคงมีความรู้สึกเศร้านิดหน่อย เพราะฮาวีเราจะต้องรอดูว่าผลลัพธ์จะออกมายังไงในอีกไม่กี่ชั่วโมง หรือกี่วันข้างหน้า แล้วเราจะอธิษฐานและหวังว่าเขาจะโชคดี พูดถึงการให้กำลังใจเอลเลียตเป็นการส่วนตัว เต็ม 100% เรื่องที่ดีคือผมมีประสบการณ์กับนักเตะทุกคน ทีมงานและทุกคนในทีมลิเวอร์พูลแฟนๆที่พวกเขาให้กำลังใจผม และอยู่ตรงนั้นตอนที่ผมอยู่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นกัน ผมแน่ใจ 100% ว่าเราทุกคนจะอยู่เคียงข้างกับเขาสโมสรลิเวอร์พูลของเราจะอยู่เคียงข้างกับเขาไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คล็อปวิเคราะห์ถึงชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือลีดส์ เจอร์เก้น คล็อปประทับใจกับวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลที่ทำตามแผนการในชัยชนะเหนือลีดส์ยูไนเต็ด 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และนี่คือสิ่งที่ผู้จัดการทีมวิเคราะห์ไว้ในการแถลงข่าวหลังเกม เราทำได้ดี ผู้จัดการทีมกล่าว เราตั้งรับพวกเขาได้อย่างกล้าหาญจริงๆ เราตั้งรับพวกเขาได้ในพื้นที่ที่เหมาะสม และชัดเจนว่ามันเป็นอย่างนั้น นักเตะตัวรุกสามารถครองบอลถ้าคุณปล่อยบอลให้นักเตะตัวรุก ไอเดียของเราคือการตัดคาลวินฟิลิปซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ การตัดจ่ายบอลที่โดยปกติพวกเขาต้องการจะเล่น วิธีการที่พวกเขาอยากจะหาพวกเขาเจอตรงกลาง มันทำให้เสียแผนของพวกเขาอะไรแบบนั้น ในกรณีของเราผมคิดว่าเรามีหลายๆจังหวะที่เราแย่งบอลได้ และหลังจากนั้นชัดเจนว่าเราอยู่ในระบบที่ค่อนข้างกว้างตอนที่เราได้ครองบอลและเราคุ้นเคยกับพื้นที่ค่อนข้างดี ในการสร้างจังหวะเกมรุกของเรา แต่อย่างที่ผมเคยพูด ถ้าไม่มีความเข้มข้นมันไม่มีทางเป็นไปได้ นี่ไม่ใช่เกมที่เราสามารถเล่นสุภาพสุภาพเหมือนหมากรุก คุณต้องทุ่มเททุกอย่างลงไปในสนาม เพื่อสร้างความได้เปรียบนิดหน่อย เราทำได้ นั่นคือสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดจากเกมนี้ เราพร้อมจริงๆกับบรรยากาศในวันนี้ ความเข้มข้นที่เรียกร้องในการเจอกับลีดส์มันเป็นที่ยากมากในการมาเยือน และเราทำได้ดีมาก เราเล่นที่นี่เมื่อปีที่แล้วและตอนนี้เป็นครั้งที่ 3 ชัดเจนว่าฟอร์มที่ดีที่สุดจนถึงตอนนี้ ปีที่แล้วเราชนะที่บ้าน ใช่มันน่าตื่นเต้นกว่า และเกมเยือนที่นี่แบบไม่มีแฟนบอล ชัดเจนว่าบรรยากาศแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มันจบด้วยผลเสมอ 1-1 ซึ่งเราทำได้ดีไม่ใกล้เคียงกับที่เราทำได้ในวันนี้แม้แต่น้อย ดังนั้นใช่ผมพอใจกับฟอร์มการเล่นลิเวอร์พูลเก็บได้ 10 แต้มเท่ากับแมนยูไนเต็ดและเชลซีในกลุ่มจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกและเมื่อถูกถามเกี่ยวกับการเรียกฟอร์มแบบที่คว้าแชมป์มาครองในฤดูกาล 2019-2020 คล็อปป์ตอบว่าผมไม่สนใจในเรื่องฟอร์มการเล่นที่เรามีตอนที่เราได้แชมป์ลีกผมสนใจว่าเราจะอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้และผมยังไม่รู้มาเลย ดังนั้นชัดเจนว่าเรามีเกมที่ดีมากในวันนี้แต่มันก็จำเป็นถ้าเล่นได้แย่ลงหน่อยดีน้อยลงหน่อยแล้วลีดจะลงโทษคุณ คุณเข้าใจในเรื่องนี้ผมคิดว่าหลังจากผ่าน2นาทีแรกมีจังหวะโต้กลับ2หรือ3ครั้งไปแล้วจากทั้งสองฝั่งการวิ่งขึ้นวิ่งลงนั่นคือแนวโน้มของผมมันชัดเจนว่ายากจริงๆแต่เราเพรสซิ่งได้ดีเป็นพิเศษนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราแย่งบอลกลับได้เยอะมากนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราสามารถเล่นได้จากตรงนั้นชัดเจนว่ามันห่างไกลกับคำว่าสมบูรณ์แบบเราทำประตูสวยๆได้แต่เราน่าจะสร้างจังหวะจะแจ้งได้มากกว่านี้ เรามีจังหวะจบสกอร์หลายครั้งผมได้ยินว่าน่าจะ30แต่เราน่าจะมีจังหวะจะแจ้งมากกว่านี้แต่ไม่มีปัญหาวันนี้3-0ยอดเยี่ยมมากแต่เรารู้ว่าเรายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงและเราต้องทำในเรื่องนี้ ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจสามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบ